คุณสมบัติของไม้จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ได้แก่คุณสมบัติของไม้ในทางฟิสิกส์และคุณสมบัติของไม้ทางกลศาสตร์ คุณสมบัติของไม้ในทางฟิสิกส์นะคะ ไม้เป็นอินทรีย์วัตถุที่ประกอบด้วยสาระสำคัญ2ประเภทได้แก่เซลลูโลสซึ่งเป็นผนังของเสี้ยนไม้นะคะ มีสัดส่วนประมาณ 60% นอกจากนั้นยังมีลิกนินซึ่งเป็นตัวยึดเสี้ยนของไม้เข้าไว้ด้วยกันนะคะ มีประมาณ 28% และยังมีน้ำตาลและสารประกอบอย่างอื่นอีกประมาณ 12% นะคะ ต่อมาคุณสมบัติทางกลศาสตร์ในทางวิศวกรรมนั้น ต้องพิจารณาถึงกลสมบัติของไม้ที่จะนำมาใช้ในงานก่อสร้างเพื่อให้โครงสร้างนั้นมีความปลอดภัยมากที่สุดนะคะ โดยกลสมบัติของไม้ที่สำคัญดังนี้ คือ หน่วยแรงดัด โมดูลัสของการแตกหัก โมดูลัสของความยืดหยุ่น หน่วยแรงอัดขนานเสี้ยน หน่วยแรงอัดตั้งฉากกับเสี้ยน หน่วยแรงดึงขนานกับเสี้ยน หน่วยแรงเฉือนขนานเสี้ยน ความถ่วงจำเพาะ และอันดับสุดท้ายนะคะ คือน้ำหนักของไม้ค่ะ
ไม้แบบ ไม้แบบคือไม้แบบในงานโครงสร้างที่ทำมาจากไม้ ใช้สำหรับการติดตั้งเป็นแม่แบบในแบบหล่อคอนกรีตสำหรับโครงสร้างและส่วนประกอบของอาคารต่างๆ เช่น เสา คาน ผนัง ถนน เป็นต้น โดยไม้แบบจะมีหน้าที่รับน้ำหนักของคอนกรีตและสร้างขอบเขตในการเทคอนกรีตออกมาเป็นรูปแบบ ไม้แบบจะมีลักษณะเป็นแผ่นคล้ายไม้กระดานสำหรับปูพื้น ทำมาจากไม้กระบาก ไม้ยาง ไม้สน และไม้อัดประสานชนิดต่างๆ มีหน้ากว้าง 6 8 และ 10 นิ้ว ความหนาทั่วไปจะใช้ประมาณ 1 นิ้ว และมีความยาว 1.5 3 3.5 และ 4 เมตร เพื่อให้พอดีกับการติดตั้งไม้แบบหล่อคอนกรีต รวมถึงการใช้แผ่นไม้อัดเคลือบฟิล์ม หรือเรียกว่าไม้อัดฟีโนลิก หรือไม้อัดดำ ในการหล่อคอนกรีต ไม้อัดชิ้นฟิล์มพลาสติก ที่เคลือบอยู่จะช่วยป้องกันปูนไม่ให้ติดแน่นกับพื้นไม้แบบ ทำให้ถอดแบบสะดวกและนำไปใช้ซ้ำอีก ไม้อัดทั่วไปจะมีขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตร และหนา 10 15 หรือ 20 มิล นิยมใช้งานในงานโครงสร้าง เสา คาน หรือบันได ส่วนพื้นผิวเน้น งานเฉพาะงานฐานราก งานผนังหรืองานดาดฟ้า เป็นต้น
เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับไม้แบบในการก่อสร้างนะครับ หากพูดถึงการเทแบบในงานก่อสร้างแล้ว จะต้องมีการใช้ไม้ คงหนีไม่พ้นไม้สำหรับตีแบบ ซึ่งไม้แบบในงานก่อสร้างก็มีหลายชนิด เช่น ไม้เบญจพรรณ ไม้เยลโล่ ไม้ยางพารา ไม้ฉำฉา ขนาดหน้าไม้ที่นำมาใช้ก็มีตั้งแต่ 6 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้ว มีความหนาตั้งแต่ 1 นิ้ว 1/2 นิ้ว เป็นต้น ความยาวก็มีตั้งแต่ 1 ถึง 400 เมตร การเลือกใช้ไม้ควรเลือกให้เหมาะสมกับงาน ซึ่งราคาของไม้ก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอายุของไม้และชนิดของไม้ และด้านข้างก็คือตัวอย่างการนำไม้มาตัดเข้าแบบสำหรับการเทคานคอนกรีตนะครับ
ไม้แบบก่อสร้างไม้ต่างๆ กับการใช้งานด้านก่อสร้างนะครับ การก่อสร้างของผู้รับเหมาไทยนั้นมักจะใช้ไม้แบบในการก่อสร้าง หรือไม้ต่างๆ มาใช้ในการก่อสร้างอยู่บ่อยครั้ง โดยการเลือกใช้ไม้แต่ละประเภทนั้นจะมีความแตกต่างกันออกไป การเลือกใช้ไม้สำหรับรับน้ำหนักจะคำนึงถึงความปลอดภัยและหน้าไม้ไม่ต้องมีความปราณีตมากนัก เพราะต้องทำหน้าที่รับน้ำหนักมากกว่าความสวยงาม จึงควรเป็นไม้เนื้อแน่นแข็งแรง และรับน้ำหนักได้ดี
ไม้ยูคาหรือไม้ยูคาลิปตัส เป็นไม้ที่นำมาใช้ในงานก่อสร้างเรื่องการเทพื้น ค้ำยันเสา รองปั้นจั่น ตอกเข็ม ทำเพิง ทำป้ายโฆษณา เพราะไม้มีความแข็งแรง ทนทาน และสามารถในการสร้างบ้านที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับคนงาน ไม้เบญจพรรณ ไม้เบญจพรรณเป็นไม้เนื้อผสม มีทั้งเนื้อแข็งและเนื้ออ่อน เป็นไม้ที่นิยมกันมากที่สุด โดยการใช้ทำงานแบบเสา ทำโครงสร้างแบบยึด เทพื้น ทำนั่งร้าน ทำแปหลังคา มีความคงทนปานกลาง ไม้ยางมาเลย์เหมาะสำหรับการก่อสร้างเพราะมีลักษณะเฉพาะตัวที่เหมาะสม เป็นไม้เนื้อแข็ง ตีตะปูง่าย มีราคาไม่แพง และมีการนำเข้าส่งออกจากไทยเป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับคนทำแบบไม้หน้าสาม ไม้ฝ้า ไม้โครงต่างๆ โดยไม้ยางมาเลย์จะมีความแข็งแรงและใช้งานได้ดีกว่าไม้เบญจพรรณ ไม้กระบาก ไม้กระบากเป็นไม้ที่นิยมใช้กันมากที่สุด เพราะมีคุณภาพดี ไม่บิดงอ และสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ทำงานง่าย ตีตะปูง่าย ใช้ทำแบบหล่อคอนกรีตได้ดี ไม้เต็ง ไม้เต็งเป็นไม้ที่มีสีน้ำตาลแก่แกมแดง เนื้อหยาบ มีความทนทาน เหมาะสำหรับทำหมอนรางรถไฟ ทำโครงสร้างอาคาร และงานตกแต่งภายในและภายนอก ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ใช้ในงานก่อสร้างมักจะไว้ทำนั่งร้าน โดยจะมีไม้ไผ่ตันที่มีความแข็งแรง และไม้ไผ่นวลที่มีลักษณะกลวง และใช้ร่วมกันขันชะเนาะและเชือกไนลอนและเชือกฟาง ซึ่งจากประเภทไม้ที่กล่าวมานะคะ ไม้ที่ใช้ในงานก่อสร้างแบบเทคานหรือต่างๆ ในการก่อสร้างสำหรับการเลือกใช้ควรคำนึงถึงความปลอดภัยตามหลักวิศวกรรม และการประหยัดต้นทุนก่อสร้างให้มากที่สุดค่ะ
ไม้แบบและการใช้งาน การประกอบแผ่นไม้แบบกระบาก เป็นไม้แบบหล่อคอนกรีต ซึ่งจำเป็นต้องมีไม้คร่าวสำหรับยึดแบบเป็นระยะระยะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงไม่ให้แบบแตกเนื่องจากค้ำหนัก การเทคอนกรีตนอกจากนี้ยังต้องมีการค้ำยันแบบหล่อเพื่อให้เกิดความแข็งแรงและยึดแบบหล่อทั้งหมดให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ สามารถพิจารณาระนาบในการประกอบแบบ